การเดินทางสะดวกสบายเพื่อสักการะพระบรมศพ ขสมก.จัด Shuttle Bus ฟรี 14 เส้นทาง ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 12:01 น.องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก.ได้มีการจัด Shuttle Bus รถโดยสารฟรี 14 เส้นทาง เพื่ออำนวยความสะดวก ให้ประชาชนในการเดินทางไปสนามหลวง เพื่อเข้าร่วมสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของชาวไทย ต่อพระบรมราชินีนาถที่ได้รับการรักษาขึ้นเป็นพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แต่ที่น่าสนใจคือขสมก.ไม่ได้จัดเพียงแค่ Shuttle Bus เท่านั้นแต่ยังมีเส้นทางปกติที่ให้บริการผ่านสนามหลวงอีก 18 เส้นทาง ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนมีตัวเลือกในการเดินทางมากขึ้น และสะดวกสบายยิ่งขึ้น Shuttle Bus ฟรี 14 เส้นทางนี้จะให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 ถึง 20 นาฬิกาหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่หมด เพื่อให้ประชาชนเดินทางได้อย่างปลอดภัย และทั่วถึงสามารถสังเกตหมายเลข M1 M14 ในการเลือกใช้บริการได้ดังนี้ M1 รถไฟฟ้าสถานีท่าพระสนามหลวง M2 รถไฟฟ้าสถานีสนามไซสนามหลวง M3 รถไฟฟ้าสถานีสามยอดสนามหลวง M4 รถไฟฟ้าสถานีสยามสนามหลวง M5 รถไฟฟ้าสถานีวงเวียนใหญ่สนามหลวง M6 ท่าเรือสะพานผ่านฟ้าสนามหลวง M7 อนุสาวรีย์ชัย ฝั่งพญาไทสนามหลวง M8 สถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์สนามหลวง M9 สถานีขนส่งสายใต้ใหม่สนามหลวง M10 สถานีกรุงเทพหัวลำโพงสนามหลวง M11 สถานีขนส่งเอกมัยสนามหลวง M12 บางใหญ่สนามหลวง M13 สนามราชมังคลากีฬาสถานสนามหลวง M14 สถานีขนส่งม.12 สนามหลวง และสิ่งที่คนใช้บริการรถโดยสารคงต้องกังวลคือการเรียกเก็บค่าโดยสารเกินจริงจากผู้ประกอบการรถแท็กซี่ และจักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งขสมก.ได้ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการเหล่านี้ ให้ไม่เรียกเก็บค่าโดยสารเกินจริง และหากประชาชนพบการกระทำผิดสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง คำถามที่น่าสนใจคือการจัด Shuttle Bus ฟรีและเส้นทางปกติที่ให้บริการผ่านสนามหลวงจำนวนมากเช่นนี้จะช่วยลดความตีนเหี่ยวในการเดินทางของประชาชนหรือไม่ และว่ากันได้ว่าการจัด Shuttle Bus ฟรีเป็นการแสดงความเคารพ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของชาวไทย ต่อพระบรมราชินีนาถที่ได้รับการรักษาขึ้นเป็นพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแต่ว่าการจัด Shuttle Bus ฟรีนี้จะส่งผลต่อการจราจรในกรุงเทพมหานครอย่างไร คุณคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการจัด Shuttle Bus ฟรีเหล่านี้อย่างต่อเนื่องในอนาคต